ความยากช้าที่สุด เราเริ่มต้นจากง่ายที่สุด โอเคเหวี่ยงแขนเล็กน้อย เพื่อให้ร่างกายรู้สึกวอร์ม โอเคเราผ่านไปครึ่งทางครับ อีกสามสิบวินาที ใครรู้สึกโอเค ยกเข่าขึ้นเล็กน้อย อีกสิบห้าวินาที ในช่วงต่อไปเราจะเริ่มยกเข่าสูงขึ้น เริ่มครับ ยกเข่าสูงขึ้นประมาณระดับสะโพกตัวเอง ทำให้ร่างกายเรารู้สึกพร้อมมากขึ้น ร่างกายเราร้อนมากขึ้น
อืม
ไม่ไม่ใกล้นัดไปเปล่าลูก
ผมขออีกสิบวินาทีครับ
ตอนตอนเตะ
อืมใช่
จากเข่าสูง ต่อไปเราจะเพิ่มความเร็ว สูง และเร็วขึ้น
สูงและเร็วขึ้น
ลงแรงแบบนั้นแล้วพี่นัทจะเจ็บนะลูก
ร่างกายจะพร้อมสำหรับการออกกำลังกาย เหวี่ยงแขน ยกเข่า
มันเจ็บนะ
อีกสิบวินาทีเราจะเริ่มสำหรับท่าแรกครับ ทุกคนสตาร์ทเท้าขวาอยู่ด้านหน้า เริ่มด้วยหมัดขวาต่อยตรง เป้าหมาย
อืมเก่งสุดยอดเก่ง
เราเล็งที่ใบหน้า
อืมทักษะ
ใช้สันหมัดต่อย หมัดมาจากแก้มครับ แล้วเล็งที่ใบหน้าคู่ต่อสู้ อีกสิบวินาที เราจะยืนแบบนี้ และใช้หมัดตรงจากด้านหลัง หมัดตรงจากด้านหลัง เป้าหมายเดียวกัน เราเล็งไปที่ใบหน้า รักษาแกนกลางลำตัวให้นิ่ง และเหยียดหมัดออก อีกสิบวินาทีครับ ทุกคนสลับฝั่ง เท้าซ้ายนำหน้า หมัดตรงซ้าย
หมัดซ้ายลูก
เป้าหมายเดิม เล็งที่ใบหน้า เหยียดแขนให้ไกล และดึงจับที่แก้ม อีกสิบวินาทีครับ เราอยู่ที่ท่าเดิม เปลี่ยนเป็นหมัดขวา หมัดตรง
อืมเก่ง
เล็งที่ใบหน้า ดึงกลับ ตัวตรง และบิดเล็กน้อย อีกสิบวินาทีครับ ต่อไปเราจะเอาสองท่ามารวมกัน ทุกคนเท้าขวานำหน้า ต่อยตรงขวา ต่อยตรงซ้าย เราเริ่มเอาสองท่ามารวมเข้าด้วยกัน ทุกคนต้องแยกประสาทให้ออก
แยกประสาทให้ออก
ขวา ซ้าย
ซ้ายขวาซ้าย
เป้าหมายเดียว เล็งที่ใบหน้า อีกสิบวินาทีครับ
อืมแยกประสาท
ท่าเดียวกัน เราจะเปลี่ยนเป็นเท้าซ้ายนำหน้า
ซ้ายนำหน้า
สันหมัดนะลูกใช้สันหมัดต่อย
ซ้าย ขวา หมัดตรง เกร็งลำตัวให้นิ่ง และเหยียดหมัดให้ไกล พยายามหายใจออกจังหวะที่เราต่อยออกครับ อีกสิบวินาที จากสองหมัดเราจะเปลี่ยนเป็นสามหมัด เท้าขวานำหน้า หมัดตรงขวาสอง หมัดตรงซ้ายหนึ่ง
สองหนึ่ง
จากสองหมัดเป็นสามหมัด
สอง เพิ่มนะ
แยกประสาทให้ออก
สองสาม
ขวาสอง ซ้ายหนึ่ง
ขวาสองซ้ายหนึ่ง
ทุกหมัด เล็งที่ใบหน้าครับ อีกสิบวินาที
หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่
ขวาสองซ้ายหนึ่ง
ท่าเดียวกัน
งขวาสองซ้ายหนึ่งทับจังหวะ
เราเปลี่ยนเป็นเท้าซ้ายนำหน้า
มั่วอยู่คนเดียวนั่นแหละ
ซ้ายสอง ขวาหนึ่ง
อืมก็ทำถูก
เราลองดึงหมัดกลับมาให้เร็ว พร้อมกับบิดลำตัว ส่งหมัดด้านหลังออก
อืม
ผมขออีกสิบวินาทีครับ
สิบวิ
ต่อไปเราจะขึ้นท่าใหม่ ทุกคนเท้าขวานำหน้า หมัดตวัด ตวัดหมัดขวา
ตวัดอืม
หมัด
หลัก
ตีสอง
ลูกไม่ใช่ศอกนะ
การของการตวัด ศอก
อืม
ขนาน
อืม
หมัดนำ
กับพื้น
ต้องไปอ่า
เออ
แล้วเราใช้สันหมัด
อืม
สันหมัด
เล็งไปที่แก้มของคู่ต่อสู้
หัว อืม
บิดลำตัวเล็กน้อย ผมขออีกสิบวินาทีครับ
สิบวิ
ท่าเดียวกัน เท้าซ้ายนำหน้า ตวัดซ้าย ศอกสูง เท่ากับแนวหัวไหล่ ยกส้นเท้า พร้อมกับบิดลำตัว อีกสิบวินาทีสำหรับท่านี้ครับ ต่อไปเป็นท่าใหม่ เท้าขวานำหน้า
ทำ
เท้าขวาค่ะ
หมัดเสย เสยหมัดขวา หลักการของการเสย คือการย่อและยืด บีบศอก
โอ้เก่ง
เป้าหมาย
เก่ง
เล็งที่คางคู่ต่อสู้ ผมขออีกสิบวินาทีสำหรับท่านี้ครับ เราต้องย่อและยืด ท่าเดียวกัน เท้าซ้ายนำหน้า
เหมือนออกกำลังกาย
เสยซ้าย เราต้องย่อ และบิดตัว ส่งหมัดขึ้นด้านบน สันหมัด เล็งเข้าที่คางคู่ต่อสู้ อีกสิบวินาทีครับ พยายามให้หมัดอยู่ตรงกลาง ต่อไปเราจะยืนเท้าคู่กัน ต่อยสองหมัด ตวัดขวา
ตวัดขวา
ตวัดซ้าย แยกประสาทให้ออกครับ ขวาหนึ่งหมัด ซ้ายหนึ่งหมัด
ขวาหนึ่งซ้ายหนึ่ง
ทั้งสองข้าง ยังเล็งเข้าที่แก้มของคู่ต่อสู้ สิ่งสำคัญคือศอกขนานกับพื้น อีกสิบวินาทีครับ จากตวัด ต่อไปเป็นหมัดเสย เสยขวา เสยซ้าย หลักการการย่อ และยืด ส่งแรงจากขาสู่หมัด
เก่ง
ทุกคนเหลืออีกสิบวินาทีสำหรับท่านี้ครับ
สิบวินาที
ช่วงต่อไปเราจะเอาสองท่ามารวมกัน
อ่าสองข้าง
ทุกคนเท้าขวานำหน้า ขวาซ้าย
เท้าขวาลูก
และขวา งัด เสย และตวัด
งัดเสยตวัด
สวยสวัสด เก่งปุ่มเก่งมาก
อืม
เล็งที่คาง สองหมัด
อืม
และเล็งที่แก้มหนึ่งหมัด อีกสิบวินาทีครับ ท่าเดียวกันเป็นเท้าซ้ายนำหน้า เสยซ้ายขวาและตวัด
เอาใหม่ไม่เป็นไร
อย่าลืม เสยเล็งที่คาง ตวัด เล็งเข้าที่แก้ม ศอกต้องสูง และบิดลำตัว ขออีกสิบวินาทีครับ จบจากต่อยต่อไปเป็นตีศอกทุกคนเท้าขวานำหน้า กระทุ้งศอกซ้าย โน้มตัว พร้อมกับยกศอกซ้ายขึ้น ศอกเท่ากับแนวหัวไหล่
ซ้ายพี่
สายตามองผ่านไหล่ไปด้านหลัง ผมขออีกสิบวินาทีสำหรับข้างซ้ายครับ โน้มตัว และดึง ทุกคนเตรียมตัวเปลี่ยนด้านเท้าซ้ายนำหน้า ศอกขวา กระทุ้งไปด้านหลัง เราต้องโน้มตัว และดึงศอก แขนชิดติดลำตัว ศอกสูงเท่าแนวหัวไหล่ตัวเอง ทุกคนเหลืออีกสิบวินาทีครับ ต่อไปเท้าขวานำหน้า ศอกตัดขวา ศอกตัด ศอกขวา ขนานกับพื้น ศอกอยู่เท่าแนวหัวไหล่ และศอกเราชี้ไปด้านหน้า หาเป้าหมาย อีกสิบวินาทีครับ ท่าเดียวกัน เท้าซ้ายนำหน้า ศอกตัดซ้าย ศอกต้องสูงเท่าหัวไหล่ แต่ใช้การบิดลำตัว สำคัญคือการบิดตัว กล้ามเนื้อหัวไหล่ และลำตัวด้านข้าง อีกสิบวินาทีครับ ต่อไปเป็นท่าใหม่ เท้าขวานำหน้า ศอกงัด งัดศอกขวาขึ้น ศอกขึ้นถึงแนวหน้าผาก และมือแนบชิดติดข้างใบหู อีกหนึ่งข้างเรากำมือ พร้อมกับดึงลง ในจังหวะที่เรายกศอก ตัวเหลืออีกสิบวินาทีครับ ย่อและยืด ท่าเดียวกันเท้าซ้ายนำหน้าศอกงัดซ้าย ศอกขึ้นถึงแนวหน้าผาก มือชิดติดใบหู ย่อ และยืด ผมขออีกสิบวินาทีครับ ต่อไปเราจะเอาสองท่ามารวมกัน ทุกคนเท้าขวานำหน้า ศอกตัดขวาสอง และศอกงัดซ้ายสอง
มั่วแล้ว
ฟังอีกครั้ง ศอกตัดเล็งที่แก้ม ศอกงัด เล็งที่คาง ผมขออีกสิบวินาทีครับ ทุกคนสลับด้าน ศอกซ้ายตัดสอง ศอกขวางัดสอง
อืม
เสียให้ยี่สิบบาท
อ่า
อย่าลืมปิดลำตัว และยืดตัว อีกสิบวินาทีครับ ต่อไปเราจะใช้ลำตัวด้านล่าง ทุกคนเท้าขวา เตะพามา เตะ
หรือหน่อยเออ
และเจ็บ เตะขวาและย่ำซ้ายด้านหลัง หลักการเตะ
เท้าขวา
เอนตัวไปด้านหลัง ยกเข่าขึ้นถึงแนวสะโพก พร้อมกับเหยียดปลายเท้าไปด้านหน้า
ของสะโพกนะ
และเหวี่ยงมือขวาลง อีกสิบวินาทีครับ ท่าเดิม เท้าซ้ายนำหน้า เตะซ้าย
เดี๋ยวพาปุ่มขึ้นชกดีกว่ามา
เอนตัวไปด้านหลัง เตะพร้อมกับเหวี่ยงแขน เตะตรงหรือเตะพามา
ของคุณไม่ช่วยร้องเลย
ผมขออีกสิบวินาทีครับ ปลายเท้าต้องชี้ด้านหน้า ต่อไปเท้าขวานำหน้า ท่าใหม่ เตะตัด
เจ็บตับ
ระวังนะลูกขยายออกไป
เตะตัด เอนตัวไปด้านหลัง ปิดสะโพก
อืม
และเราเตะ ให้เท้าขนานกับพื้น พร้อมกับเหวี่ยง ผมขออีกสิบวินาทีครับ ทุกคนจะทำท่าเดิม เปลี่ยนเป็นเท้าซ้าย เตะตัดซ้าย สำคัญคือการบิดสะโพก และเหวี่ยงขา ใครเริ่มได้ลองยกสูงขึ้น
ร้านแม่ให้เตะ
ผมขออีกสิบวินาที
รู้จักเตะไหม
อืม
ช่วงต่อไปเท้าขวานำหน้า ถีบขวา การถีบ เอนตัวไปด้านหลัง ดึงเข่าใกล้หน้าอก ตั้งฝ่าเท้า
โอ้
พร้อมกับยันออก หรือถีบออก
ไม่เสียแรงที่เรียนมวยมาผม
ผมขออีกสิบวินาทีครับ ท่าเดิม เท้าซ้าย
เท้าซ้ายค่ะลูก
ถีบซ้าย
อืม
หลักการเดียวกัน ตั้งฝ่าเท้า และถีบด้วยส้นเท้า
เท้าซ้ายแล้วลูก
ยันคู่ต่อสู้ออก
นักถีบแบบนั้นใครใครเขาก็สู้ได้นะ
ผมขออีกสิบวินาทีครับ ฝึกอาการถีบ ต่อไปมาโฟกัสด้านขวา
เดี๋ยวดูว่าอุ่นได้กี่แคลอรี่
ตีเข่าขวา
ตีเข่าขวา
และเหยียบด้านหลัง
ใช้แอปอยู่ ใช้แอป
ยกเข่าขวา และย่ำเท้าซ้ายด้านหลัง
เออ ไปแดง
เข่าอยู่แนวเดียวกับเอว หน้าแข้งตั้งฉากกับพื้น และปลายเท้าชี้ลง พร้อมกับดึงมือ อีกสิบวินาทีครับ
ปลายเท้าชี้ลงลูก
ท่าเดิม เท้าซ้าย ตีเข่า ยกเข่า และดันสะโพกไปด้านหน้า มือ ประสาน และดึงมาที่เอว อีกสิบวินาทีครับ ช่วงต่อไป สองท่ารวมกัน เท้าขวานำหน้า เตะขวา เข่าซ้าย
เตะไม่ใช่ถีบ
เท้าขวา เตะลง ซ้าย ยกเข่า เตะ ปลายเท้าชี้ด้านหน้า เข่า ปลายเท้าชี้ลง สิบวินาทีครับ ท่าเดียวกัน สลับด้าน ซ้ายเตะตรง
เดี๋ยวจะดูว่าใช้กี่แคลอรี่
ขวายกเข่า ตอนเตะ เหวี่ยงแขน ตอนเข่า ดึงแขน อีกสิบวินาทีครับ ต่อไปเราจะเน้นด้านขวาอย่างเดียว เท้าขวานำหน้า ตีเข่าขวาสองถีบหนึ่งที
สอง ไม่
เข่าสอง ถีบหนึ่ง เข่าสูงเท่าเอว พร้อมกับถีบคู่ต่อสู้ออก อย่าลืมตั้งฝ่าเท้า และยันออก อีกสิบวินาทีครับ ท่าเดียวกัน สลับฝั่งด้านซ้าย
ด้านซ้ายแล้วลูก
ถีบออก เข่าสอง ถีบหนึ่ง อย่าลืมดึงมือ ตอนถีบ ยกเป็นการหลวมๆไว้ อีกสิบวินาที เราจะกลับไปใช้ลำตัวด้านบนใหม่ กับท่ารวม เท้าขวานำหน้า ขวาสอง ซ้ายหนึ่ง เราจะกลับมาใช้ลำตัวด้านบนครับ หมัดตรง
อืม กินข้อศอก
ทุกหมัด เล็งที่ใบหน้าเหมือนเดิม
คุณเรียนมาตั้งแต่แรก
เราลองต่อยและดึงกลับให้เร็ว อีกสิบวินาทีสำหรับฝั่งขวา ท่าเดียวกัน เปลี่ยนเป็นด้านซ้าย ซ้ายสองหมัด ขวาหนึ่งหมัด หมัดตรง อย่าลืม ต่อยและดึงกลับมาที่แก้ม ผมขออีกสิบวินาทีครับ จากหมัดตรง เท้าขวานำหน้า งัดขวาซ้าย และตวัดขวา สามหมัด ขวา ซ้าย ขวา หมัดเสย เล็งที่คาง หมัดตวัด เล็งที่แก้ม เราจะเปลี่ยนเป็นด้านซ้ายครับ เสยซ้าย เสยขวา และตวัด อย่าลืม ย่อตัวและยืด ในหมัดเสย และปิดลำตัวในหมัดตวัด ผมขออีกสิบวินาทีครับ ต่อไปเป็นการตีศอก เท้าขวานำหน้า ศอกตัดขวาสอง ศอกงัดซ้ายสอง ศอกตัด ต้องขนานกับพื้น ศอกงัด ต้องสูงเท่าแนวหน้าผาก อีกสิบวินาทีสำหรับฝั่งขวาครับ ทุกคนเตรียมตัวเปลี่ยนด้าน เท้าซ้ายนำหน้า ซ้ายตัด ขวางัด ลำตัว บิด และยืด อีกสิบวินาทีครับ ต่อไปเราจะใช้ลำตัวด้านล่าง เตะขวา เข่าซ้าย เตะ ยกเข่า เหยียดขาไปด้านหน้า พร้อมกับเหวี่ยงมือ
อืม
เข่า ยกเข่าขึ้น และดันสะโพกไปด้านหน้า อีกสิบวินาทีครับ
อืม นานนะ
ท่าเดียวกัน
ใกล้แล้ว
เปลี่ยนเป็นเท้าซ้ายเตะ เข่าขวา อย่าลืมเอนตัว และเหวี่ยง อีกสิบวินาทีครับ เราจะเข้าสู่ช่วงหนึ่งนาทีสุดท้าย
นาทีสุดท้ายแล้ว
กับท่ารวมสุดท้าย เท้าขวาอย่างเดียวตีเข่าสองครั้ง
อ๋อท่าสุดท้ายแล้ว
ถีบหนึ่งครั้ง และย่ำด้านหลังเข่าสอง ถีบหนึ่ง
ออกแรงแล้วตรงนั้น
ออกแรงถีบให้เยอะที่สุด คนเหลือสิบวินาทีครับ เข้าสู่ช่วงสามสิบวินาทีสุดท้าย เปลี่ยนเป็นด้านซ้าย เข่าสองที ถีบหนึ่งที ถีบออกเลย ตั้งฝ่าเท้าให้ดี และถีบออก
ข้ามเลย
ก็เหลือสิบวินาทีครับ โอเค โอเคครับ เรียบร้อย อย่าลืมยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ เพื่อผ่อนคลายแล้วก็ลดอาการบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย
อ่ะยืดเหยียดด้วย
แล้วออกกำลังกายกันต่อนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคน ออกกำลังกายกันครับ
อ่ะยืดเหยียดเออเสร็จแล้ว
อ่ะยืดเหยียดดิ
เอาปิด เอาไปเลยนะยืดยืดก่อน
ตอนได้ฝึกกูที่นั่น